หนูไม่ระบายได้แล้วค่ะ
เอาเหรอเก่งมากค่ะ บอกแล้วว่าใบหน้าไม่ต้องระบายไงลูก เก่งแล้วอ่ะ น้องอัญชันรีบเลย
ใช่
อ้าวพี่ลีโอรีบเลยพี่น้องลีโอรีบโอ้พี่ลีโอผมสีม่วงหล่อจังผู้ชายคนนั้น สวยของอัญชันก็สวยเห็นไหมคะ
คุณครูบอกสวยไหม
อ๋อสวยครับ ว้าวของน้ำหนึ่งก็สวยแต่น้ำหนึ่งขาตรงนี้ยังระบายไม่เสร็จนะเดี๋ยวระบายตรงนี้ด้วยนะครับ ไอ้ยะเร็ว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 เอารีบหน่อยพี่สมัย
ผมแค่เสร็จแล้วคุณครู
อะไรลูก
คุณครู
กระป้อม เสร็จแล้วเหรอ ว้าว ว้าว
คุณครูบอกผมแค่เสร็จแล้ว
โอ้รีบเลยรีบเลยของผมใกล้เจ็บก็รีบเลยเลย
เอา